มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนึ่งจักรวาลค่ะ มัดรวมภาพคู่ลูกสาว พร้อมคำคมรัวๆค่ะ หลังเกิดมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ของหนึ่งจักรวาลนะคะ เกี่ยวกับการแสดงออกถึงความรักกับลูกสาวจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากค่ะ ซึ่งทางหนึ่งเองก็รับทราบแล้วก็ยินดีพร้อมจะนำเรื่องนี้ไปปรับปรุงต่อไปนะคะ ล่าสุดค่ะหนึ่งจักรวาลได้ออกมารวบรวมภาพลูกสาวตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบัน พร้อมรัวคำคมนะคะว่า ภาพทุกภาพมีความทรงจำและเรื่องราวของมันเสมอ อยู่ที่ใครจะมองให้สวยงามเพียงใด ก็อยู่ที่จิตคิดปรุงแต่งกันไป สุดท้ายก็มีแต่คนในภาพกับคนรอบข้างเท่านั้นที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ความรักไม่ได้สร้างขึ้น เกิดขึ้นภายในวันเดียว ความดีก็เช่นกัน ไม่มีใครตัดสินชีวิตเรา เรารู้ดีว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก ก่อนที่จะชี้นิ้วตัดสินใคร แน่ใจนะว่านิ้วนั้นสะอาดจริง ท่ามกลางคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆนะคะ หนึ่งจักรวาลค่ะ มัดรวมภาพคู่ลูกสาว พร้อมคำคมรัวๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ